ในฐานะพรรคฝ่ายค้านค่ะนายพันทินนุ่มเจิมนะคะและนายอานุภาพลิขิตอำนวยชัยสสพรรคประชาชนรับหนังสือจากกลุ่มประชาชนต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน4ภาคและกลุ่มนักศึกษาค่ะที่ร้องให้เร่งรัดติดตามตรวจสอบความคืบหน้าคดีที่ดินเขากระโดงและคดีฮั้วสวพร้อมกับจี้ให้พรรคประชาชนแสดงความรับผิดชอบค่ะหากเกิดความเสียหายทางการเมืองในอนาคตด้วยนายประดิษฐ์พรามจินดานะคะชี้ว่าพรรคประชาชนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายทางการเมืองครั้งนี้ในฐานะที่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยและการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะคะอ้างว่ามีมือที่มองไม่เห็นและไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะโดยเฉพาะมีความกังวลว่าอาจเป็นหนทางฟอกขาว2คดีดังกล่าวที่ได้อ้างอิงไปเมื่อข้างต้นและมีความกังวลใจเกี่ยวกับการแต่งตั้งครม.ค่ะจึงขอให้ฝ่ายค้านตรวจสอบความซื่อสัตย์สุจริตจริยธรรมให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะ
สองเรื่องที่เราอาจจะเข้าใจว่า เมื่อนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีอาจจะนะครับอาจจะเข้ามาแทรกแซง คดี เขากระโดงให้ล่าช้าหรือให้เป็นไปแบบไม่ถูกต้องตามครรลองคองธรรมหรือกฎหมายหรือไม่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คดีฮั้วสวซึ่งประชาชนคนไทยได้ตัดสินไปแล้วว่าการมีคดีฮั้วสวนี้มันมีจริงและโกงจริงและปฏิบัติจริงจนวันนี้สวกลุ่มนี้ได้ไปทำงานและได้ โหวตบุคคลสำคัญสำคัญหลายอย่างไปทำงานในองค์กรหลายๆองค์กร นะครับซึ่งอาจจะเป็นการเข้าไปแทรกแซงของนายอนุทินหรือไม่
นายพันทินยังชี้ว่าข้อเท็จจริงสังคมยังมีความสงสัยในกระบวนการเลือกสวค่ะพร้อมกับหยิบยกเรื่องการทำงานของสวที่อ้างว่าแตกต่างจากความคาดหวังของประชาชนและอ้างถึงพฤติกรรมของสวบางคนไม่เหมาะสมค่ะจึงตั้งคำถามว่าควรที่จะมาเป็นสวหรือไม่โดยเฉพาะค่ะสวมีบทบาทสำคัญที่จะเข้ามาเลือกบุคคลดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระและพรรคประชาชนค่ะจะอภิปรายข้อมูลหลังจากที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาพร้อมตั้งคำถามไปยังพรรคภูมิใจไทยค่ะว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับเรื่องนี้ซึ่งนายพันทินก็ย้ำว่าอาจจะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจในอนาคตค่ะหากมีหลักฐานเอกสารเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนพร้อมกับตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานของวุฒิสภาด้วยนะคะว่ามีลักษณะทำงานภายใต้คำสั่งของบุคคลใดหรือไม่ค่ะส่วนกลุ่มสวสำรองค่ะก็เดินสายยื่นร้องฝ่ายค้านขอให้ตรวจสอบคุณสมบัตินายอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวานยื่นที่พรรคประชาชนไปแล้วค่ะวันนี้มายื่นร้องต่อพรรคเพื่อไทยที่จะรับเรื่องโดยนายวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะโดยทางผู้ร้องก็อ้างว่านายอนุทินอาจมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติเพราะว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีฮั้วสวและกังวลว่าหากเข้ามาบริหารประเทศอาจจะทำให้การสอบสวนคดีล่าช้าหรืออาจมีการแทรกแซงการทำงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ค่ะ